สำหรับเพื่อนๆที่เดินทางมาเที่ยวเมืองปอมเปอีนะครับ มีอีกเมืองหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ คือเมือง Herculanum ก็เป็นเมืองที่อยู่ใกล้ๆกับภูเขาไฟที่ระเบิดนะครับ แล้วก็เมืองนี้นะครับก็เป็นเมืองที่เออจะเมืองเล็กกว่าปอมเปอี แต่ว่า เป็นเมืองที่แบบว่า มีรายละเอียดมากกว่านะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้กับภูเขาไฟมากกว่า แล้วก็เวลาที่ภูเขาไฟระเบิดนั้น ผู้คนในเมืองนี้ก็จะเสียชีวิตก่อนที่เมืองปอมเปอีนะครับ ค่าเดินทางนะครับ อันนี้เป็นตั๋ว เดินทางเข้ามาตั๋วผ่านประตูนะครับ ราคาอยู่ที่ สิบสี่ ยูโรนะครับ ที่ปอมเปอีจะประมาณอยู่ที่ สิบเก้า นะครับเป็นถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็อย่าลืมมาเที่ยวเมืองนี้นะครับ
Bye bye.
สวัสดีจากเมือง Ercolano นะครับ เป็นอีกเมืองหนึ่งใกล้ๆกับปอมเปอีนะครับ เราสามารถเห็นภูเขาไฟนะครับ อยู่ตรงนู้นได้เลยนะครับ ก็คือว่า เออเกิดการระเบิดที่ภูเขาไฟ แล้วก็ เออ เถ้าถ่านของภูเขาไฟความร้อนนะครับ มาถล่มที่เมืองนี้ก่อน ผู้คนในเมืองนี้จะตายกันเร็วมากนะครับ ก็แต่ว่าจะรักษาสถานภาพ หมายถึงว่าสภาพบ้านเรือนสถาปัตยกรรมต่างๆนะครับ ศิลปะที่อยู่ในบ้าน เครื่องมือเครื่องใช้ มีรายละเอียดแล้วก็ไม่โดนทำลายเท่ากับที่เมืองปอมเปอีนะครับ เราสามารถมาดูรายละเอียด เมืองนี้เล็กกว่าปอมเปอีเยอะนะครับ แต่ว่าเรามาดูความสวยงามของรายละเอียดของซากประวัติศาสตร์ได้ง่ายกว่านะครับ ตรงนี้นะครับ เวลาเรามาดูเมืองโบราณนะครับ เมื่อเกือบกว่า สองพัน ปีมาแล้วที่เอ่อ ภูเขาไฟระเบิดนะครับ สิ่งที่เรามาดูกันที่เมืองนี้นะครับ Herculano นะครับ ก็จะเป็น รายละเอียดงานศิลปะต่างๆดูอย่างพื้นนะครับ ที่เป็นโมซาอิกนะครับ เป็นกระเบื้องโมเสกนะครับทำจากหินก้อนเล็กๆนะครับ เอามาตัด ที่เป็นชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆ เมื่อเกือบ สองพัน กว่าปีที่แล้วนะครับ เพื่อที่จะมาทำพื้นนะครับ นะครับ มีลายสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ก็คือว่าช่างสมัยโบราณต้องใช้ความ สามารถความอดทนในการ ค่อยๆทำเป็นงานที่ละเอียดมากนะครับ อยู่ เห็นที่พื้นอะไรอย่างนี้นะครับ ที่น่าตาตื่นตาตื่นใจก็คือว่าเป็นงานมากกว่า สองพัน กว่าปีแล้วที่เรายังเห็นได้ในปัจจุบันนะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เรามาดูกันก็คือว่าเป็นภาพวาด ประวัติศาสตร์นะครับ ที่เรายังเห็นได้อยู่ รายละเอียดนะครับที่เมือง Ercolano นะครับ อย่างผนังข้างบนนะครับ ก็เป็นภาพแล้วก็สีเป็นสีของสมัยนั้นโดยจริงๆนะครับภาพอาจจะไม่สมบูรณ์ แต่ว่าการที่มีสีเขียว สีฟ้า เทพปกรณัมต่างๆของสมัยโรมันนะครับ มีสัตว์ต่างๆ ก็มาดูก็คือเป็นผลงานของ บุคคล ประวัติศาสตร์ของชาวบ้านชาวประวัติศาสตร์ ที่เมืองนี้นะครับ ที่เราสามารถเห็นร่องรอยดั้งเดิมได้ เพราะว่าเป็นร่องรอยที่เก็บมา จาก การทับถมของซากภูเขาไฟนะครับ
Das sieht mir so nach Kirche aus. Aber das kann man noch gar nicht interpretieren. Das ist schön. Ja,
Schritt achtunddreißig oder so? achtunddreißig?
achtunddreißig.
Das war draußen der Garten, ne? Müsste es jedenfalls.
ความลึกของเมือง Ercolano นะครับ ที่ถูกเถ้าถ่านภูเขาไฟทับอยู่นะครับ อันนี้คือเป็นเมืองโบราณนะครับ แล้วก็ความสูงของเมืองปัจจุบันนะครับ ขึ้นไปสุดนะครับ ตรงที่มีสีเขียวๆนะครับ เป็น ถนนเส้น เมือง ของปัจจุบันนะครับ ที่นี่เป็นความลึกนะครับ หลายท่วมหัวเลยนะครับ ของ การที่เถ้าเถ้าถ่านของภูเขาไฟนะครับ ก็มาทับถมกันอยู่ ซากเมืองโบราณที่ถูกฝังเอาไว้นะครับ ความลึก อีกหนึ่งรูปภาพโมซาอิกนะครับ โมเสสที่สมบูรณ์แบบ ที่อาณาจักรโรมันโบราณเมือง Ercolano นะครับ ที่เราจะดูกัน จะเป็นภาพนี้นะครับ เป็นหนึ่งใน ภาพจริงๆที่หลงเหลืออยู่นะครับ จากการระเบิดของภูเขาไฟนะครับ ที่ปอมเปอีเราจะไม่เห็นรายละเอียด ที่สมบูรณ์แบบขนาดนี้นะครับ แต่ที่เมือง Ercolano นะครับ เราจะสามารถเห็นความสวยงามของรายละเอียดนะครับ ถ้าซูมเข้าไปดูใกล้ๆจะเป็น กระเบื้องชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆนะครับ มา ทำ ติดรวมกันในภาพเดียวนะครับ